สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานระดับรอยV1นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราอยู่ข่าวคริปโต 2024 นะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 448 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวนะของ Binance ก็ประกาศ burn เหรียญ BNB นั่นเอง ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 28 นะ ก็ burn มาต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มมาเลยนะ เริ่มก่อตั้งนะ อันนี้นะ ครั้งนี้ก็เผา 1,643,698.8 นะบนทวิตเขามีไว้นะ นี่นะ บน Binance Smart Chain เขาประกาศออกมานะ ก็ถือว่าเป็นข่าวคึกโครมอ่ะไปย้อนดูกันสักเล็กน้อยนะ ก็ ตัว ข้อมูลของ BNB หรือ Binance นะ โทเค็นของ Exchange อันดับหนึ่งของโลกตอนนี้ก็ Market Cap อยู่อันดับที่ 8 นะVolume ก็อยู่อันดับเอ้ย Market Cap อยู่อันดับที่ 4 Volume อยู่อันดับที่ 8 นะจำนวนเหรียญตั้งแต่เลิกแรมเนี่ยเขาจะมี 200 ล้านนะตอนนี้เขาเผาจนแบบว่าเหลือ 145,937,962 เลยนะ ก็ถือว่า burn อย่างต่อเนื่องทำให้ราคาแบบพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นนะ อนาคตเนี่ย1 BNB อาจจะมีค่าเท่ากับ10,000 ดอลลาร์ก็ได้นะ ใครจะรู้นะ ถ้าย้อนกลับไปในช่วงเนี่ยโอ้โหผมก็เนี่ยช่วงปี 2016 นะ 16 เนี่ย 2018 นะ BNB เนี่ยมีราคาอยู่ประมาณ 13-14 ดอลลาร์นะ แค่นั้นเองนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ช่วง 2018 เนี่ย BNB มีราคาอยู่ประมาณ 16 ดอลลาร์นะ นี่เริ่มก่อตั้งนี่เริ่มมามีราคาประมาณเพียง 3 บาทเท่านั้นนะ แล้วก็เริ่ม peak ขึ้นมาตรง 2018 เลื่อนไง <laughs> 2018 2018 มีประมาณ 16-17 ดอลลาร์ แต่ peak ขึ้นมาก็คือตอน 2021 อ่ะ มีราคาถึง 800 ดอลลาร์วูบขึ้นมาช่วงหนึ่งนะนี่นะ แล้วปีนี้คาดการณ์ว่าอาจจะ13เท่า คืออาจจะไปแตะ 2,000 นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ ถ้าไปแตะ 2,000 ดอลลาร์นะ BNB มาดูข่าวกันก็การประกาศของ Binance Chain ได้ประกาศเผาเหรียญครั้งที่ 28 เสร็จสมบูรณ์นะในครั้งล่าสุดจำนวนเผาก็คือ 1,643,698.8 นั้น BNB นั่นเองนะ การเผาครั้งนี้เป็นกลไกการ burn นะ ระบบเหมือน auto นะ จะช่วยทำให้รักษาอุปทาน แบบ ลดไปแบบมหาศาลและมูลค่าที่ burn ไปเนี่ยโอ้โหระดับ มหาศาลเลยนะ แต่ครั้งหนึ่ง Binance ก็เคยโดนแฮ็กอยู่นะตอนนั้นนะ ข่าวใหญ่โตเลยนะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ไตรมาสนี้ไม่มีการเผา BNB จากโปรแกรมเผาที่จะช่วยกู้คืนนะ เป็นการเผาจากระบบนะ เขาว่ากันนะ นอกจากนี้การเผาแบบ auto burn เนี่ย BNB ก็จะเผาแบบมีการเผาแบบอ้างอิงค่าแก๊สอะไรตามโปรเจกต์หรือตามโปรแกรมอะไรอีกนะ การเจาะลึกวิธีการเผานั่นเองนะก็เป็นกลไกการเผาแบบ auto ที่เหมือนตั้งไว้แล้วนะว่าจะเป็นการเผานั่นเองนะก็ถือว่า ในอนาคตนะหรือปี 2025 ปีนี้เราอาจจะได้เห็น BNB 2,000 นะ ก็ต้องรอดูกันนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะ ขุดเหมือง Cloud Mining นะDigiMiner Cloud Mining ลงทะเบียนวันนี้รับ 10 US นะ สามารถซื้อกำลังขุดได้นะ เป็นอีก โปรต้นน้ำไม่รู้จะอยู่ถึงเมื่อไหร่นะ เว็บเทรดคริปโตอันดับ1เว็บเทรดคริปโตอันดับ2นะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆ เจอกันใหม่EPหน้านะครับ บ๊ายบาย